สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับบรรยากาศการท่องเที่ยว นะครับ ที่นี่ก็คือท่าเรือท่าเตียนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามฝั่งไปที่วัดอรุณ ไปสัมผัสไปชมบรรยากาศ การท่องเที่ยวที่นั่นกัน เดี๋ยวลงเรือไปด้วยกันนะครับ ไม่ได้มาที่นี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ เดี๋ยวเราจะได้ไป ชมบรรยากาศที่นั่น ลองดูซิว่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษไหม บ่ายสี่โมงครับ แดดยังจ้าอยู่เลย เดี๋ยวลงเรือไปด้วยกัน มาแล้วครับ ข้ามฝั่งมาแล้วเรียบร้อย จุดนี้ก็คือท่าเรือวัดอรุณครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ถ้าจะขยายอีกก็คงไม่ได้นะครับ ที่ติดอยู่ก็เพราะว่า อ่า ระหว่างประตูทางเข้าไปภายในวัดอรุณกับท่าเรือท่าเตียนนั้นอยู่ติดกันเลย ถ้านักท่องเที่ยวออกจากท่าเรือไปเลี้ยวซ้าย ก็จะเป็นประตูที่เข้าไปวัดอรุณ ที่ติดไม่ใช่เพราะอะไรครับ ชาวต่างชาติเขา ต่อแถวซื้อตั๋วครับ ผ่านจากจุดนี้ไปก็โล่งๆเลยสบายๆ แล้วก็ถ้าโดนเดินตรงไปก็จะไปสู่ถนนด้านหน้าของวัดอรุณครับ ชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ ผ่านเข้ามาด้านในก็สบายๆครับ เดินชม สถาปัตยกรรมสวยๆ ชมบรรยากาศการท่องเที่ยวกันอย่างสบายหูสบายตา นักท่องเที่ยวก็มีอยู่ เต็มพื้นที่ทุกวันนะครับ เดินตรงไปก็จะเป็นพญายักษ์นะครับ สองตนเลยที่ยืนอยู่ ทะลุเข้าไปก็จะเป็นพระอุโบสถครับ ถ้าเดินจากพระอุโบสถเข้าไปก็จะเป็นพระวิหารก็จะเดินวน ชมบรรยากาศสวยๆกัน ไปครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่พระปรางกันดีกว่าครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆสบายๆเลยนะครับ แต่วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ สี่โมงกว่าๆนี้นักท่องเที่ยว เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ วันนี้มีกิจกรรมอะไรให้เราได้ชมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เมื่อครั้งที่ผ่านมาก็จะเป็น Knowing Buddha มาจัดกิจกรรมที่นี่ครับ อย่างที่ผมลงคลิปไปให้พี่ๆได้ชมกัน ได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากครับ เป็นกิจกรรมดีๆที่ Knowing Buddha เขาได้จัด แล้วก็มาจัดอยู่หลายๆครั้งนะครับที่วัดอรุณ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะครับ มองไปภายในพระปรางนี่แน่นเลย เดี๋ยวจะได้ไปชมกัน ช่วงเย็นๆก็จะเป็นแบบนี้ที่วัดอรุณนะฮะ คนที่ เอ่อ เคยมาก็มาซ้ำมาบ่อยๆ ช่วงเย็นๆบรรยากาศดีมาก นอกจากเราจะได้มา กราบพระมาสักการะขอพรสิ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินที่อยู่ภายในโบสถ์น้อยวิหารน้อยนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ เอ่อ พระอุโบสถและก็พระวิหาร ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเข้ามาไม่ได้เลยครับ คนแน่นมากมีสวดมนต์ข้ามปีนี่เรียกว่าคนอยู่ที่นี่เป็นหมื่นครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในกันครับ รู้สึกว่าด้านในคนจะเยอะนะครับ ว้าว คนเยอะจริงๆด้วยครับ ที่นี่ก็จะมีหลากหลายนักท่องเที่ยวหลากหลายนะ มีคน คนไทยเนี่ยน้อยครับ จะเป็นชาวต่างชาติอะ คนไทยเขาเที่ยวน่าจะเที่ยวจนเบื่อ นอกจากเป็นช่วงเทศกาล อ่า อย่างงานสำคัญสำคัญนะ มีสวดมนต์ข้ามปี หรือว่ามีการสวดมนต์ประจำเดือน อ่า ของแต่ละเดือนอย่างเงี้ย ก็จะมีคนไทยเยอะ มีกิจกรรมทำความสะอาดพระปรางอย่างเงี้ย คนไทยก็จะมาเยอะครับ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดา วันเสาร์อาทิตย์ ก็จะเป็นชาวต่างชาติที่มาเที่ยวกัน มองดูเหมือนไม่มีนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวบางนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ นักท่องเที่ยวอากาศร้อนก็อยู่ตามมุมต่างๆนะครับ เพราะรอบๆของพระปรางก็จะมีร่มไม้ก็จะมีที่พักผ่อน หลบแดดหลบฝนครับ บางมุมก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเลย นักท่องเที่ยวก็จะไปออกันอยู่ที่ตรงนั้นครับ ก็มีสี่มุมนักท่องเที่ยวก็ขยับขยายไปแต่ละมุมถ่ายรูปกันสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูสักสามมุมนะฮะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งผมขึ้นมาด้านหน้าก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่สวมชุดไทย กันหลากหลายมากๆเลยนะครับ ก็อาจจะเสียงดังนิดนึง เพราะว่าพระปรางเองก็มีการบูรณะอยู่หลายจุดเลยทีเดียวครับ ทางด้านล่างก็เริ่มทยอยขึ้นมานะครับ มาตรงนี้นะครับ โอ้โห ตรงนี้เยอะมากนะครับ เนี่ยครับ ตรงไหนที่ อ่า มีร่มให้นักท่องเที่ยวได้พักร่มพักแดด ก็จะเยอะหน่อยนะครับ สาวๆสวมชุดไทยเยอะมากเลย นี่แหละครับ มนต์เสน่ห์ของชุดไทย มนต์เสน่ห์ของพระปรางวัดอรุณ โด่งดังไปทั่วโลก มีทุกชาติทุกศาสนานะครับ มาที่นี่ เอ่อ พอมาถึงที่นี่ก็จะ ติดอกติดใจครับ หลงเสน่ห์ชุดไทย หลงเสน่ห์วัดอรุณเลย ผมพาเดินมาด้านล่างนะครับ มาสำรวจ ด้านล่าง ตรงนี้ประตู ฝั่ง เอ่อ ทิศตะวันตกนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะยืนถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลย รอขึ้นจะไปด้านบนนะครับ รอขึ้นด้านบน ด้านบนก็แน่นอยู่แล้วครับ บรรยากาศที่วัดอรุณก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ บางครั้งก็แน่นจนไม่มีที่ยืนเลย บางครั้งก็ดูเหมือนจะไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ลองสำรวจไปรอบๆนี่นักท่องเที่ยวก็จะไปยืนตามจุดต่างๆ ไปพักร่ม บางคนก็ไปดื่มน้ำ รอให้แดดอ่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนอีกรอบนะครับ ก่อนที่จะเดิน ออกไปด้านนอกนะครับ ไปชมจุดอื่นกันต่อ ประตูทางเข้าฝั่งทิศตะวันตกนักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน ขึ้นลำบากมากๆเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับด้านบนนี้ โอ้โห แน่นเลยครับ นี่ขึ้นบันไดมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยครับ โอ้โห ต- ตรงนี้เวลานี้เยอะจริงครับ ผ่านไปสักประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เดินแทบไม่ได้เลย โอ้โห ห่าง ช่วงเวลาสักประมาณสิบนาทีแน่นเลยครับ นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาจากประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รถทัวร์ก็จะจอดที่ถนนอรุณอมรินทร์แล้วก็เดินเข้ามา วัดอรุณนี้เข้าได้หลายทางมาก ดูที่ประตูสิครับ โอ้โห ยังคงหลั่งไหลกันมาอยู่อย่างต่อเนื่องเลยครับ ด้านบนนี้ก็ยังถ่ายรูปกันไม่เสร็จครับ แดดเริ่มอ่อนๆแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวลงไปข้างด้านล่างดีกว่า คนเยอะมากครับ หายใจไม่ออกนะครับ เดี๋ยวไปที่วิหารดีกว่าครับ ด้านนั้นก็สวยเหมือนกัน เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆเลย โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ นี่ยังคงเดินเข้ามากันอย่างต่อเนื่องเลยครับ ชุดไทยสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปฝั่งทางขวามือ ประตูที่มาจาก ถนนอรุณอมรินทร์นะครับ ก็จะมาเข้าประตูนี้ครับ มีหน้านักท่องเที่ยวเยอะครับ วันนี้เยอะจริงๆครับ เดี๋ยวไปที่พระวิหารนะครับ ซ้ายมือนี้เป็นพระวิหารครับ ด้านในนี้มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และนักท่องเที่ยวชอบเข้าไปนั่งอยู่ด้านในนะครับ นั่งพักจิตพักใจครับ ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าครับ ไปกราบพระกันก่อนนะครับ มาถึงแล้วเราได้กราบพระกัน ที่พระอุโบสถเข้าไม่ได้ครับ วันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเยอะมากเลย มาที่ พระวิหารก็ยังดีครับ ด้านในนี้คนจะเยอะไหมเนาะ โอ้โห เยอะเหมือนกันครับ ชาวต่างชาติก็มีคนไทยด้วย กำลังนั่ง กราบพระกันอยู่นะครับ ที่เห็นนี่ได้เป็นชาวเวียดนามหรือเปล่า ฟังจากภาษาแล้วน่าจะเป็นคนเวียดนามนะ คนเวียดนาม คน คนไทยใหญ่หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ มีคนจีน คนจีนด้วยครับ หลากหลายมากๆเลย ด้านในนี้เย็นมากครับ สาธุ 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 ไปครับ ออกไปด้านนอกกันดีกว่าให้นักท่องเที่ยวเขา นั่งอยู่ด้านในนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินย้อนกลับไปที่ท่าเรือนะครับ วันนี้ก็พามาสำรวจที่วัดอรุณนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเรามาที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับ มาชมบรรยากาศที่วัดอรุณกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้เราได้ชมกัน ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ